ใช้ประหยัดประหยัดนะ รู้จักคุณค่าของเงินด้วย โยมเขาเสียสละมาให้เราเนี่ย ต้องทานได้ทุกอย่าง เราต้องเป็นผู้เลี้ยงง่าย อยู่ง่าย ทานง่าย
ตาเย็นนี่นะ
คนเก่ง นะครับ น้องเอาข้าวคลุกเลย เสียดายก้นหม้อ อย่างนี้ใช่ไหม อันนี้ก็จะเป็นผัดกะเพรารวมมิตรครับ วันนี้เข้ากับเมนูห้าอย่างเลยนะครับ อ้าว ถาดมา ห้ามเลือกทาน เขาทำให้เราทานยังไง เราก็ต้องทานอย่างนั้น ถ้าเราเลือกทานต่อไปใครเขาจะมาเลี้ยงเราอะ เราทานเพื่ออยู่รอด เพื่อให้ร่างกายแข็งแรงนะ เพื่อได้เรียนหนังสือ ดังนั้นอย่าเลือกทาน ต้องทานได้ทุกอย่าง เราต้องเป็นผู้เลี้ยงง่าย อยู่ง่าย ทานง่าย แล้วเราจะสบาย อร่อยก็ไม่อร่อยก็ดูหุ่นนะครับ น้ำหนักเกือบ 100 โลแล้วมั้งครับ อันนี้อยู่มา แล้วโมอยู่มาตั้ง ป.อะไร ป.2 ป.2 ตอนนี้ ม.อะไร ม. 6 ใกล้จบแล้วครับ ฮะ เวลากินข้าวห้ามเล่น รู้ไหม เรากินเสร็จก่อนค่อยเล่น แล้วเวลากินข้าวห้ามคุย รู้ไหม เพราะว่าอาหารมันจะร่วงตกออกจากปาก มันจะทำให้เลอะเทอะปกสกปรก รู้ไหมครับ อีกคำหนึ่งครับ คนเก่ง เนี่ยกินเหลือแล้วคนอื่นนะ คนที่ไม่ได้กินน่ะมีอีกเยอะเลยบ้าง แล้วเรากินอย่าให้เหลือ รู้ไหม
ครับ
เราเด็กไปไหนหมดลูก มาเอาทุเรียนเร็ว ถาดหลุมล้างให้เกลี้ยงให้สะอาด อย่าให้มัน อย่าให้เป็นคราบ ถ้าเราอยากใช้ถาดที่สะอาด เราก็ต้องล้างให้สะอาดทั้งด้านในด้านนอก ล้างให้เกลี้ยง กลางวันเราจะได้มีของที่สะอาดสะอาดใช้อีก ใช้ประหยัดประหยัดนะ รู้จักคุณค่าของเงินด้วย โยมเขาเสียสละมาให้เราเนี่ย ใครใช้ไม่หมดก็เก็บออมมาไว้ เพื่ออนาคตวันข้างหน้า ยอมลำบากวันนี้ เพื่อความสุขสบายวันพักหน้า